สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ <coughs> ฮานอยของเราวันนี้ ใช้คำว่าหมุนอุดปุ้ยค่ะ หวยสลับหมดเลย หลุดหลุดหลุด มา เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ทำไมวันนี้เขากลับบ้านเร็วกว่าเราอะ
เอาแมวแห่แห่อย่างนั้น
<laughs> พิเศษวิ่งรูด ฟันสี่ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้า สี่หก
เอาเมื่อกี้ตำรวจยังมาซื้ออีกเหรอ
อืม
เขารู้แล้วมัน
ท่านั้นก็เกือบไม่ทันนะ
มีอะไรเขาเป็นอะไรมีร้าน
ปกติวิ่งรูดน่าปกติเนี่ยเราก็ปิดประมาณนี้แล้วเนาะ แต่วันนี้เขากลับบ้านเร็วกว่าเราไง ฟันสอง ฟันสอง อืม สองก็ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ วี ไอ พี ฟันสองเหมือนกันเลย สองหนึ่ง พรุ่งนี้สี่ศูนย์ต้องมานะพรุ่งนี้ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด อืม เด่นศูนย์กับสี่ เย่ เด่นศูนย์สี่ เดี๋ยวกันให้นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด
ไข่คงไข่คงยาวอยู่
อืม ไม่ถึงพี่ยักษ์ว่า เรายังไม่ได้กลับบ้านเลย เกือบปิวแล้วเย่ เย่เย่ ปกติ ปกติกับ วี ไอ พี ฟันสองเหมือนกันนะคะ ปกติอย่าไปสนใจค่ะ สนใจ วี ไอ พี นะทุกคน บอกเลย <coughs> ปกติ มันเหนียวมาก ประมาณนี้ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ